สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กลุ่มบริษัทแม่ทองสุข ทั้ง MTS Gold และ MTS Gold Futures ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนในทองคำของไทย เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 399 วัน จากธนาคารออมสิน
昏睡百年，国人渐已醒。
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นเงินเป็นทอง เคล็ดลับสู่ความมั่งคั่ง เส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติเป็นพิเศษนะครับ กลับมาที่ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยจำกัดมหาชน วันนี้เรามาที่นี่เนี่ย เรามาเพื่อจะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าการใช้ภูมิปัญญาตะวันออก มาใช้ในการบริหารงาน มาใช้ในการจัดการ มาใช้ในการทำงานเนี่ยมันสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนไทยได้มากน้อยแค่ไหน นอกจากนั้นครับจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามดูนะครับว่าหลักเกณฑ์ในการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงินให้กับคนทำมาหากินเนี่ยทางสถาบันการเงินเขาเน้นตรงไหนเขาดูตรงไหนบ้าง ในขณะเดียวกันพ่อค้าแม่ขายผู้ที่ทำมาหากินเนี่ย เจอปัญหาเยอะเจอปัญหารอบด้านจะมีเคล็ดลับอย่างไรจะมีวิธีอย่างไรในการต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันกับปัญหาและวันนี้ครับผมยังคงได้รับเกียรติเป็นพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะครับจากท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยจำกัดมหาชนคุณมงคลลีลาธรรมครับ
Getting born in the state of Mississippi. Papa was a copper and mama was a hippie. In Alabama, she was swinging a hammer. Price you gotta pay when you break the panorama. She never knew that there was anything more than gold. What in the world does your company take?
สวัสดีครับคุณมงคลครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับเห็นสีฟ้าๆอย่างนี้เนี่ยเราไม่ใช่อยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยู่ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยจำกัดมหาชนครับ
สีฟ้าหรือสีน้ำเงินเข้มนี่คือสีประจำของธนาคารใช่ไหมฮะ
เป็นสีประจำของกลุ่มไทยประกันชีวิตครับ ครับ
สีฟ้า
ครับใช่ครับ
ความหมายของสีฟ้าคืออะไรครับ
คือสีฟ้าจริงๆเนี่ยเป็นสี ที่แสดงถึงความเชื่อมั่น ความไว้วางใจ นะฮะเพราะเนื่องจากเราเป็นธนาคารเราเป็นสถาบันการเงินและกลุ่มไทยประกันชีวิตเนี่ย ก็เป็นบริษัทของคนไทยนะฮะรับใช้พี่น้องคนไทยมาร่วม70 ปีแล้ว
ครับ
แล้วก็เราใช้สีนี้มานานแล้วพอแบงก์จัดตั้งเมื่อปี 2550 เนี่ย เราก็ใช้สีนี้ประจำธนาคารนะครับ
คุณมงคลครับ เนี่ยตกลงเป็นสัญลักษณ์ของอะไรครับเนี่ยครับ
ครับก็อันนี้เป็นปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ครับเป็นปลาตะเพียน
ทำไมธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยจำกัดมหาชนเลือกใช้สัญลักษณ์ของธนาคารเป็นปลาตะเพียน
ครับก็อันนี้เป็น เขาเรียกว่าผมต้องกล่าวด้วยความภาคภูมิใจนะ เราเองเป็นเขาเรียกว่าโลโก้ของธนาคารเนี่ยไม่ได้จ้างใครมาคิดหรือจ้างใครมาทำเขาเรียกว่ามาจากการพัฒนาการของการให้บริการของธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย จริงๆแล้วปลาตะเพียนเนี่ยนะฮะ มันเป็นสัญลักษณ์ของคนไทยแต่ดั้งแต่เดิมมาเพราะปลาตะเพียนเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ที่ เขาเรียกปลาตะเพียนโดยลักษณะนี้เคยได้ยินคำนี้ไหม ข้าวใหม่ ปลามัน
คนแต่งงานใหม่ๆเขาก็บอกว่าข้าวใหม่ปลามัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
ครับ
อันเนี้ยมันเป็นสัญลักษณ์แห่งเดือนนะ ปลาตะเพียนเนี่ยจะมันน่ากินเนี่ยตอนช่วงที่ข้าวออกรวง
เป็นความหมายของความอุดมสมบูรณ์
มีความสุขอุดมสมบูรณ์เขาเลยมาสัญลักษณ์ของการครองคู่ เราเป็นแบงค์เล็กครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราเป็นตลาดเฉพาะนะฮะซึ่ง เดี๋ยวก็ค่อยเล่าให้ฟังว่าทำธุรกิจอะไร ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเป็นแบงค์เล็กทำธุรกิจเฉพาะเนี่ย เราก็ไม่ทำตัวเป็นปลาฉลามในทะเล หรือทำเป็นปลาชะโดในแม่น้ำเราเป็นปลาตะเพียนเนี่ยเล็กๆแล้วอาศัยอยู่ในท้องนาซึ่งเป็นที่ที่เราถนัด เราอยู่ได้และอุดมสมบูรณ์ นะครับแล้วก็เหมาะกับความไทยๆแล้วปลาตะเพียนอีกอันหนึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของถ้าเอาไปแขวนไว้หน้าร้านค้าเนี่ย
ครับ
จะเจริญค้าขายเงินทองไหลมาเทมา ผมก็จะขออนุญาตขึ้นให้ท่านผู้ฟังอ่านดูเป็นกรของธนาคารไทยเครดิต
ครับ
ก็คือเริ่มต้นคือเขาเรียกว่าตะเพียนเนี่ยช่างเวียนช่างแวะว่าย หมายความว่าไงก็คือคนเราเนี่ยถ้าเป็นรายเล็กรายน้อยนะต้องขยัน
ต้องขยันทำมาหากิน
ทำมาหากินนะฮะอย่าอยู่นิ่งเฉย นะครับอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของปลาตะเพียนแล้วก็มันอยู่ในวงกลมก็เหมือนอยู่ในน้ำ
ครับอ๋อวงกลมนี่คือน้ำ
นะครับ น้ำครับครับครับแล้วทั้งหมดเนี่ยถ้าคุณ รบกวนยุทธนานับดูนะฮะมันมีกี่
ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8
แปดนะเป็นสัญลักษณ์แห่ง
อ๋อเลข 8เลขมงคล
เลขแปด เลขแปดนี่คือเขาเรียกว่า
infinity
ดีเจริญรุ่งเรืองไม่รู้จบ
นี่ที่มานะครับ
ครับครับ
ลึกซึ้งนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือสัญลักษณ์ปลาตะเพียนสัญลักษณ์ของธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยจำกัดมหาชนนะฮะ
ไม่คือ ครับ
ยังไม่หมดครับไหนๆมาแล้วครับ ข้างล่างนี้มีเขียนด้วยว่าเพื่อรายย่อย
ครับ
ทำไมต้องมีคำนี้ครับ
จริงๆคำว่ารายย่อยเนี่ยมันเป็นวิสัยทัศน์เราตั้งแต่เริ่มแรกว่าเกิดเราจริงๆนะคำว่าเราเกิดมาเพื่อรายย่อย
ครับ
เพราะธนาคารเนี่ยไทยเครดิตเนี่ยมุ่งหวังจริงๆก็คือคนเล็กคนน้อย นะหรือคนค้าขายที่ ได้รับไม่ได้รับโอกาสที่ดีจากสังคม
โฟกัสกรุ๊ปไปยังกลุ่มนี้อย่างชัดเจนตั้งแต่ต้น
ใช่ไหม ครับเพราะเราศึกษาเมืองไทยนะครับสภาพแวดล้อมคนไทยคนไทยนี่มี66ล้านคน
ครับ
มีคนทำงานเนี่ยอยู่38ล้านคนใน38ล้านคนเนี่ย มีอยู่14คนเนี่ยนะฮะที่
14 ล้าน
14ล้านคนเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่อยู่ในระบบที่เรียกว่าประกันสังคมหรือมีระบบที่ดูแลถ้าหัก14ออกจาก38นี่ก็มี24
นั่นคือแรงงานนอกระบบประมาณ20 ล้าน
ทีนี้ถ้าหักเกษตรกรนะฮะ
ครับ
กับคนที่คนยากคนจนนะฮะ <coughs> ก็14ล้านคน <coughs> ก็เหลือคนเล็กคนน้อยกลุ่มเนี้ย
ครับ
10ล้านคน
โอ้โห10 ล้านคนนี้จำนวนไม่น้อยนะครับจำนวนคน
ไม่น้อยไม่น้อย
10 ล้านเนี่ยนะฮะ
เมืองไทยเนี่ยนะครับรู้ไหมครับธนาคารประเทศไทยเนี่ยกินแบงค์ นะแบงค์ที่อยู่ในกระเป๋าของท่านเนี่ย จำนวนถึง 1.2 ล้านล้านบาท
นี่คือจำนวนเงินที่หมุนเวียนอยู่ในระบบ
เอางี้แล้วกันนะถ้าหักคนแก่คนเฒ่าเด็กชราออกเนี่ยนะ6ล้านคนก็แสดงว่ามีคนที่ต้องถือเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ยสัก60ล้านคน
ครับ
60หารด้วย 1.2 ล้านล้านเนี่ยก็เท่ากับคนเกือบ 20,000 ก็แสดงว่ามีระบบธุรกิจเนี่ยที่ใช้เงินสดเนี่ยเยอะมาก
ครับ ครับ
นะ เราก็เห็นดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามมุ่งไปยังกลุ่มนี้แหละ
กลุ่มคนทำมาค้าขายทำมาหากิน
ทำไหม
ที่เป็นแรงเป็นไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือนไม่ได้เป็นเกษตรกร
ครับ
เป็นคนทำมาหากินโฟกัสกลุ่มอยู่ประมาณ10 ล้านคนนี่แหละ
บางคนเป็นลูกจ้างนะแต่รายได้เนี่ยแต่นายจ้างก็จ่ายเป็นเงินสดให้เพราะก็ไม่ต้องเสียภาษีนะบางคนก็ชอบ
ครับ ไม่ต้องจ่ายประกันสังคมซึ่งไม่ดีนะครับซึ่งไม่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นความหมายแรกเพื่อรายย่อยเป็นการบอกว่านี่แหละคือกลุ่มเป้าหมายที่ทางธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ
ไม่ต้องจ่าย ไม่ดี แล้วผมเป็นธนาคารเดียวนะครับที่เขียนชัดเลยอยู่ในชื่อ
ครับ ครับ
และเป็นโดยกฎหมายด้วยเพราะเนื่องจากเราเป็นธนาคารพาณิชย์เพื่อรายย่อยเลยจริงๆเพราะนั้นก็เห็นได้ชัดว่าเราเองเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นคนที่เน้นรายย่อยเลยจริงๆไม่ว่ามีแต่ชื่ออย่างเดียวนะ
ครับทีนี้ เข้าใจครับทีนี้ขอความรู้หน่อยทีนี้ตามกฎหมายเนี่ยนะฮะตามกฎหมายถ้าไม่มีเพื่อรายย่อยเนี่ยเราจะสามารถทำธุรกรรมได้เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมครับจะทำอะไรเพิ่มขึ้นได้จากเดิมอีกบ้างครับ
ครับ จริงๆต้องอธิบายอย่างนี้ว่าเพื่อรายย่อยเนี่ยต่างกับธนาคารทั่วไป3เรื่องเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
คืออันแรกเนี่ยเป็นธุรกรรมภายในประเทศ
อืม
คือไม่ไปทำธุรกรรมระหว่างประเทศ นะครับอันที่สองก็คือเน้นจำนวนการให้สินเชื่อที่เป็นรายเล็กรายน้อย
ครับ
สินเชื่อนะไม่ใช่เงินฝากเงินฝากเนี่ยรับเท่าไหร่ก็ได้
อืม
นะ และคู่สัญญาเนี่ยจะต้องเป็น SME
อืม
สินเชื่อนะครับ
ครับ
และอันที่สามคือธุรกรรมที่มีความซับซ้อน มีความเสี่ยงสูงอย่างเช่นพวกอนุพันธ์
อืมไม่เอา
ไม่เอาก็ 3เรื่องนี้เท่านั้นเอง
ไม่
คำถามประจำสัปดาห์ถามว่า สัญลักษณ์ใดเป็นเครื่องหมายของธนาคารไทยเครดิตจำกัดมหาชน ข้อ 1 ปลาตะเพียน ข้อ 2 ปลาหางนกยูง ถ้าทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบมาร่วมสนุกกับทางรายการเป็นเงินเป็นทองได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0819849735 0819849735 พร้อมลุ้นรับหนังสือช่องทางสร้างอาชีพ หนังสือท้องผูกหายแน่ หนังสือมิตรในเรือนใจ หนังสือการตลาดมุมกว้าง หนังสือ 6 กรอบความคิดเพื่อการตัดสินใจ ตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่เว็บไซต์ yutku.com ค่ะ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
เราก็จะได้อยู่แต่ที่บ้าน
หนูก็ไม่ได้ดูการ์ตูนนะคะเขาไม่มีรถก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์ จุดเทียน
ซูเปอร์ฮีโร่มาเติมให้ไง พลังงานเหนื่อยแน่เลยมีแต่คนใช้ โอ้ยเครียด ถ้าไม่มีน้ำมัน พลังงานทุกอย่างจะหยุด มีน้อยๆเราก็ใช้น้อยๆสิครับ ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานในวันนี้ต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ถึงเวลาแล้วที่เราต้องร่วมกันสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า เพื่อให้ทุกชีวิตในอนาคตยังคงขับเคลื่อนได้ต่อไป
อุ้ยสมัครบัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ดีกว่าครับ อุ่นใจกับความคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุด 500,000 บาท ไร้กังวลกับค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุสูงสุด 20,000 บาทต่อครั้ง บัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ของธนาคารออมสินที่มาพร้อมสิทธิประโยชน์เหนือระดับ
สำหรับเงินฝากออมสินเพื่อลูกรักเนี่ยเงื่อนไขก็คือว่าจะมีการฝากส่ง10 ปีนะครับคุ้มครองผู้รับประกันก็คือบุตรนะครับจนกระทั่งอายุ22 ปีนะครับก็ผู้ฝากเนี่ยต้องเป็นบิดามารดาที่แท้จริงของบุตรหรือว่าบิดามารดาที่รับการที่จดทะเบียนรับเป็นบุตรบุญธรรมนะครับรับลูก ผู้ฝากเนี่ยต้องมีอายุตั้งแต่อายุ20 จนกระทั่งถึง45 ปีนะครับก็ส่วนใหญ่เป็นวัยที่มาในงาน Money Expo เนี่ยครับแต่ว่า บุตรเนี่ยท่านฝากได้ตั้งแต่บุตรท่านอายุ7 เดือนจนกระทั่งถึงอายุ10 ปีครับก็ท่านฝากส่งยาว10 ปีนะครับก็คือว่าบุตรหลานท่านเนี่ยจะได้รับเงินไปเรื่อยๆทุกปีเลยนะครับจนกระทั่งจบมหาวิทยาลัยนะครับก็มั่นใจได้ว่าเงินที่ท่านฝากเนี่ยบุตรท่านเนี่ยจะได้รับจนครบเลยนะครับส่วน ผลประโยชน์ที่ท่านได้กรณีท่านเป็นผู้ฝากเกิดท่านเสียชีวิตไปนะครับพ่อแม่เสียชีวิตเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าลูกเนี่ยยังได้รับเงินต่อเนื่องไปเลยนะครับนั่นคือผลประโยชน์ของประเภทนี้ที่จะได้รับเลยนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยว่าลูกจะไม่ได้รับ เงินการเรียนนะครับอันนี้เป็นชนิดพิเศษสำหรับลูกถึงได้เรียกว่าออมสินเพื่อลูกรักครับ
จะได้มีเงินออม กระเป๋าสตางค์มั่งคั่งเงินทองคนไทยรู้จักออมคนไทยไม่มีอด มีออมไม่มีอด ไม่มีอดเพราะมีออม ชีวิตจะไม่เดือดร้อนถ้าหากเรา
ปตทนะครับก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการจัดการประชุมนานาชาติว่าด้วย การ ใช้สาหร่ายเซลล์เดียวในการผลิตพลังงานนะครับ ซึ่งการประชุม conference ของเอเชียเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่2ครั้งแรกเนี่ยจัดที่ประเทศญี่ปุ่น ปรากฏว่างานนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ จำนวนผู้เข้าร่วมเนี่ยครั้งที่ญี่ปุ่นประมาณ200ท่านเศษจากเอเชียนะฮะในวันนี้มี500ท่านที่เข้าร่วมมาจาก16ประเทศทั่วโลกนะครับก็แสดงให้เห็นว่าความตื่นตัวในเรื่องการวิจัยพัฒนาที่จะใช้สาหร่ายเซลล์เดียวเนี่ยในการตอบโจทย์ปัญหาเรื่องพลังงานเนี่ยในเอเชียเนี่ยเรามีสูงมากและจริงๆถ้าดูจากคุณภาพของผลงานวิจัยที่นำแสดงในวันนี้นะครับก็จะเห็นว่าในเอเชียเนี่ยเราทำได้ดีมากนะฮะโดยเฉพาะที่ญี่ปุ่น แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือประเทศไทยเนี่ยเราก็อยู่ในแนวหน้าของการวิจัยและพัฒนาเรื่องการเอาสาหร่ายเซลล์เดียวเนี่ยมาใช้เป็นทางเลือกนะครับพลังงานสีเขียวในอนาคตด้วยในวันนี้เนี่ยจะเห็นว่าสาหร่ายเซลล์เดียวเนี่ยบางสายพันธุ์เนี่ยนะฮะสามารถผลิต ปริมาณน้ำมันในตัวของมันได้ถึงขนาดเกือบ 60% ของน้ำหนักตัวมันนะครับไอ้ 40% ที่เหลือนี่ก็เอาไปใช้เป็น อาหารสัตว์อะไรต่างๆได้นะครับแล้วก็ในการผลิตพลังงานจากสาหร่ายเซลล์เดียวเนี่ยใช้เนื้อที่น้อยมากนะครับ หลายๆคนก็เลยมองว่าการใช้สาหร่ายเซลล์เดียวผลิตพลังงานเนี่ยจะเป็นทางเลือกในอนาคตนะครับ
อุ้ยสมัครบัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ดีกว่าครับ อุ่นใจกับความคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุด 500,000 บาท ไร้กังวลกับค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุสูงสุด 20,000 บาทต่อครั้ง บัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ของธนาคารออมสินที่มาพร้อมสิทธิประโยชน์เหนือระดับ
คุณผู้ชมคะ ในเบรกแรกนะคะ เราได้ทำความรู้จักกับธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยจำกัดมหาชนกันพอสมควรแล้วนะคะ ทั้งในเรื่องที่มาที่ไปของสัญลักษณ์ปลาตะเพียนและกลุ่มเป้าหมายของธนาคาร ที่เน้นการให้สินเชื่อแก่ผู้ประกอบการรายย่อยเป็นหลัก เพื่อช่วยเสริมให้ผู้ประกอบการรายย่อยประกอบธุรกิจได้อย่างอุ่นใจและมั่นคง ส่วนช่วงนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า เป้าหมายของธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยจำกัดมหาชนในปีนี้ จะไปในทิศทางใด และมีแผนการทำงานอย่างไรบ้าง และจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการมากน้อยเพียงใดนั้น เรื่องนี้คุณมงคลลีลาธรรมยินดีเล่าสู่กันฟังค่ะ
全的在金不穿面容不改，住在书房的买卖生意扬名四海，财运亨通住豪宅。大摇大摆，乐天替你消灾，恭喜发财。
เป้าหมายของไทยเครดิตเพื่อรายย่อยเนี่ยตั้งไว้ยังไงบ้างครับ
ปีนี้เราตั้งเป้าหมายเนี่ยนะเขาเรียกว่าเจริญเติบโตแบบขนาดปานกลาง
อืม
คือ5 ปีที่ผ่านมาที่เราตั้งเนี่ยเขาเรียกเติบโตแบบก้าวกระโดด
ครับ 5 ปีที่ผ่านมาในก้าวกระโดด
ก้าวกระโดดเลย
อืม
ก้าวใหญ่ๆเลยเพราะว่าเติบโตประมาณ 30-40%
ครับ
นะครับ
ผู้บริหารฟิต
5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราโตทั้งหมด8
ครับ
เท่า ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มจากศูนย์นะ
อืม
พอเริ่มจากศูนย์เนี่ยเราโตมาเนี่ยทั้งหมด8 เท่าจากสิ้นปีของปี50จนสิ้นปี2554เนี่ย
5 ปี
5 ปีเนี่ย เราโตแบบ8 เท่าตัว
อืม
ซึ่งผมว่าถ้าเป็น อย่างอื่นเนี่ยก็ผมว่าก็คงต้องพอเหมาะพอสมแหละสินเชื่อเนี่ยนะฮะของเราเนี่ย ดูเหมือนเป็นรายย่อยนะฮะแต่จริงๆการให้สินเชื่อเราเนี่ยจำนวนค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม
อย่างปีที่แล้วปี2554เนี่ย
ครับ
เราปล่อยสินเชื่อใหม่เนี่ยไปเนี่ย 11,000 ล้านบาท
11,000 ล้าน
11,000 ล้าน
ในปี54ที่ผ่านมาครับ
ครับ ครับ แต่มันจะมีลูกค้าเก่าเนี่ยที่จะต้องเอาเงินมาชำระ
อ่า
นะฮะ ลูกค้าเมื่อตอนสิ้นปีของปี 2553 เนี่ยเรามี 13,000 ล้าน
ครับ
นะครับ พอสิ้นปีเนี่ย โตมาเป็น 18,000 ล้าน
อืม
นะฮะก็แสดงว่าโตแค่
ครับ
5,000 ก็แสดงว่ามีลูกค้าเก่าเนี่ย เงินมาชำระเนี่ย 6,000 ล้าน
อืม
จาก 13,000 ล้านนะ
ครับ
เพราะนั้นก็จะเห็นว่ารายย่อยเนี่ยไม่ใช่เป็นสินเชื่อที่มีความเสี่ยงสูง
อืม
ปีนี้เราตั้งเป้าหมาย 14,000 ล้าน
ครับ
นะ
14,000 ล้านนี่คือเป้าสินเชื่อ
สินเชื่อครับ
ในปี 2555 14,000 ล้าน
ครับครับ ครับ
ครับ
14,000 ล้านเนี่ยเราตั้งเป้าหมายก็คือว่า สินเชื่อที่ว่าเนี่ยนะฮะเมื่อตอนสิ้นปีเนี่ยประมาณสัก 18,000นะครับ
ครับ
แต่พอสิ้นปีเนี่ยก็จะประมาณสัก 22,000 โตสัก
อืม ครับ
4,000 ก็แสดงว่าจะมีเงินมาคืนเนี่ยประมาณเกือบหมื่นล้าน
อืม
นะครับ
ครับสะท้อนว่าลูกค้ายังอยู่ดีอยู่
เพราะนั้นเราพอรู้เรารู้จักลูกค้ามากขึ้นเนี่ย
ครับ
การเติบโตถึงแม้ว่าจะเติบโตไม่มากถ้าเทียบจาก 11,000 ล้านเป็น 14,000 ล้านเนี่ย
ครับ
โต 30 กว่าเปอร์เซ็นต์
ก็ไม่น้อยนะ
ก็ไม่น้อยไม่น้อย
30% ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยก็แต่ที่เราเน้นคือเน้นจำนวนบัญชีมากขึ้น
ครับอ๋ออยากจะกระจายมากขึ้น
ครับก็ ครับอย่างสินเชื่อเนี่ยเราก็ตั้งใจโต สินเชื่อเนี่ย เราเติบโตจำนวนเงินเนี่ย15แต่จำนวนบัญชีเนี่ย20
แล้วฝั่งเงินฝากล่ะครับ
เงินฝากเองเราก็โตเนี่ยประมาณเท่าๆกัน ก็คือจาก 18,000 ล้านเนี่ยเป็น 22,000 ล้าน ก็โตประมาณราวๆ 15% แต่ในจำนวนบัญชีเนี่ยเราจะโต
ครับ
22%
โตมากกว่า
โตมากกว่า
ก็หมายถึงว่าฐานหรือส่วนแบ่งการตลาดก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกันครับอันนี้ก็คือเป็นไปตามเป้าหมายที่คุณยุทธนาชี้มาเพื่อรายย่อย
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องการบริหารความเสี่ยงนะฮะเพราะว่าธนาคารเนี่ย
ครับ
จำเป็นที่จะต้องหลายคนบอกว่าอย่าเอาไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว
เดี๋ยวตกมาปุ๊บไข่แตกหมดเลย
แต่ จริงๆไม่ใช่ เรามีเงินเนี่ยหนึ่งสมมติว่าผมมีเงินเนี่ยฝากจากคุณยุทธนามา 1,000 บาท
ครับ
ถ้าผมเอาเงิน 1,000 บาทเนี่ยมาปล่อยให้ลูกค้า2คน ถูกไหมฮะถ้าลูกค้าคนใดคนหนึ่งเนี่ยเสีย
ครับ
ก็แสดงว่าเงินฝากของคุณยุทธนาเนี่ย นะครับ ก็อาจจะทำให้มีปัญหาคืนเงินฝากคุณยุทธนาไม่ได้
อืม
นะครับถึงครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับ แต่ถ้าผมเอาเงินฝาก 1,000 บาทเนี่ยของคุณยุทธนาเนี่ยนะครับเอาไปปล่อยคนละ50 ตังค์
อืมโอ้โหเพียบเลย ลดความเสี่ยง
ได้ 2,000 คน
ลดความเสี่ยง
ครับแต่แบงก์เองอาจจะต้องรอบคอบในเรื่องของกระบวนการของเครื่องมือและก็วิธีการต่างๆของการใช้เทคโนโลยีคนอะไรต่างๆแต่ทำแล้วทำให้แบงก์เนี่ยมีความยั่งยืนขึ้น
อืม ครับ อืม ก่อนจะโฟกัสเรื่องอื่นต่อผมเพิ่มเติมหน่อยเดียวนะฮะเรารู้เป้าสินเชื่อแล้วล่ะ
ครับ
เรารู้เป้าเงินฝากในปีนี้ของธนาคารไทยเครดิตแล้วล่ะแล้วหนี้เสียล่ะปีนี้คิดว่าจะมีสักเท่าไหร่ครับ
ครับ ก็หนี้เสียของเมื่อตอนสิ้นปี 2554 เนี่ย
ครับ
ประมาณ 2%
2% ก็ไม่สูงนะค่อนข้างต่ำด้วยซ้ำไป
ครับ ครับครับครับผมคิดว่าผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยคงอาจจะ เข้ามาเนี่ยประมาณอยู่ระหว่างเนี่ย สัก 0.5 นะฮะอาจจะมีคนที่ประสบปัญหาประมาณสัก
ครับ
1%
อืม
แต่พอท้ายสุดเนี่ยอาจได้รับความร่วมมือแก้ไขช่วยเหลือผ่อนปลน
ครับ
ก็อาจจะสักครึ่งหนึ่งก็ที่มีปัญหาจริงๆที่หนี้เสียจริงๆก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีก สัก 50 basis point นะครับ
Basis Point ก็เป็น 2.5
โดยประมาณหรืออาจจะมีหนี้เสียอื่นๆจากธุรกิจปกติก็คิดว่าสิ้นปียังไงก็คงไม่เกิน
ครับ ครับ
3%
ไม่เกิน 3% สำหรับหนี้เสียของปีนี้ปี
ครับครับ ครับ
55 นะครับ
ครับครับครับ
ขอลงรายละเอียดเพิ่มเติม
ครับ
นะฮะถึงแผน เฉพาะแผนในช่วงครึ่งหลังของปีเพื่อจะให้สามารถเดินหน้าไปสู่เป้าหมายที่เราคุยกันไว้เมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ ครับ
จะเดินไปยังไงครับในครึ่งปีหลัง
เรื่องสาขาเนี่ยนะฮะต้องเรียนนิดหนึ่งว่าเอาประเภทสินเชื่อก่อน สินเชื่อที่เราพยายามจะเน้นมากเนี่ยนะครับก็เป็นสินเชื่อที่
อืม
ผมคิดว่าใครที่รู้จักไทยเครดิตอยู่แล้วเนี่ย ก็จะรู้เลยแต่ถ้าใครไม่รู้จักก็ขออนุญาตอธิบายนิดเดียว
ครับ
เราเป็นแบงก์เดียวนะครับที่ให้สินเชื่อโดยเอาทองคำเนี่ยมาเป็นหลักประกันได้
ถ้านึกถึงสินเชื่อจำนำทองให้นึกถึงธนาคารไทยเครดิต
เด็ดเขาพูด
เป็นธนาคารแห่งเดียวที่ปล่อยสินเชื่อเกี่ยวกับทอง
เอง ใช่
โดยตรง
เพราะเราเข้าใจวิถีชีวิตของคนไทย
วิถีชีวิตของคนไทยคนทำมาค้าขายกับเรื่องทองเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันแนบแน่นแค่ไหนยังไงครับ
ก็เมื่อกี้คนกลุ่มที่ผมพูดถึงเนี่ย
พ่อค้าแม่ขาย
ที่ถือเงินสดเยอะๆ พอเงินสดเยอะเสร็จเนี่ยเขาก็ไม่คงไม่สบายใจเท่าไหร่หรอก
อืม
ส่วนใหญ่โดยทั่วไปเนี่ยฮะก็พยายามจะ มันมีอยู่สองอันก็คือเขาไม่ไฟฝากแบงค์มาก
อืม
แบงค์เนี่ยไม่ค่อยสะดวกกับเขาเพราะนั้นเขาต้องมีสิ่งที่เขาเรียกว่าเชิดชูฐานะหรือสิ่งความสำเร็จของเขา
นั่นคือ
ทอง นะครับก็เอาทองขึ้นคอกับขึ้นข้อมือหรือนิ้วมือ
อ๋อ มีหน้าเรามักเห็นอาเฮียอาเจ้อาแปะพ่อค้าแม่ขายใส่ทองเส้นเบอเร่งเลยใช่ไหมฮะใส่แหวนเส้นขนาดนี้นะนี่คือเป็นตัวโชว์ความสำเร็จในชีวิตของเขา
อ่า อ่า ใช่ อ่า ครับ ครับ ครับถ้าใครที่ยังไปในเขตชุมชนนะต่างจังหวัดที่มีความปลอดภัยสูงนะ
ครับ
ก็จะเห็นเลยว่าคนใส่สร้อยพระเนี่ยออกมาข้างนอก
กำนันอบตนี่เลย
กำนัน ยิ่งกำนันเนี่ยยิ่งต้องเส้นใหญ่
ใช่ไหมฮะ ยิ่งใหญ่ยิ่งต้องเส้นใหญ่
ถ้าในตำบลเนี่ยใครใส่เส้นใหญ่เกินกำนันเนี่ยมีเรื่อง
ไม่ได้ ครับ
ถูกไหมแล้วก็ทองเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเก็บรักษาเป็นมูลค่าได้
อืม
แล้วก็เปลี่ยนเป็นเงินได้
ครับ
เร็ว
สภาพคล่องค่อนข้างสูง
ครับ แล้วสังเกตดูไหมครับตอนผมจบปริญญาตรีใหม่ๆตอนนั้นเนี่ยเงินเดือน
ครับ
4,000 นะ
ซื้อทองได้ยังฮะ
ซื้อทองได้
ซื้อทองได้บาทหนึ่งไหมฮะ
ครับ
ตอนนั้นทองบาทละ4,000
ทองโทษนะทองตอนนั้นเนี่ย ราคาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก่อนหน้าเนี่ยทองก่อนหน้าที่ผมเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยทอง400
อ่า อ๋อ อูจบมาได้ตั้ง4,000แล้วตกลงจบมาแล้วซื้อทองได้เดือนละกี่บาทครับเนี่ย
นะเกือบ10 บาท
เกือบ 10 บาทนะ
เพราะทองเนี่ยนะมาขึ้นตอนปี15สิงหา
<laughs> ครับ
ปี2514
อืม
สหรัฐอเมริกาเนี่ยรัฐบาลประธานาธิบดีนิกสันเนี่ย ประกาศ ไม่ให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับขึ้นกับทองคำหลังวันที่15สิงหาคมโลกเปลี่ยนเลยนะ
อืม ครับ
เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเลิกใช้ทองคำมาหนุนหลัง ดอลลาร์
ตั้งแต่ปี 2514
แล้วส่งดอลลาร์เนี่ยนะครับเป็นสินค้าส่งออกเพราะนั้นมันก็เลยไม่แปลกใจว่าคนจบปริญญาตรีวันนี้เงินเดือน 15,000 ซื้อทองไม่ถึง1 บาท
ซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้นะ
นะครับ ซื้อไม่ได้เลย
สมัยคุณมงคลจบมาในซื้อทองได้เกือบ10 บาทนะฮะสมัยนี้จบปริญญาตรีเนี่ยก็ยังซื้อไม่ได้เลยบาทเดียวนะสมมติจบปริญญาตรี
ได้
15,000 ใช่ไหมทองปาเข้าไปณวันที่เราคุยเนี่ย 23,000 24,000 ยังซื้อไม่ได้เลย
ครับครับ ใช่ครับ ก็ก่อนหน้าวันที่15สิงหาเนี่ยนะผมเห็นชัดเลย
ครับ
นะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าเรื่องทองคำเนี่ยคู่กับคนไทยคนไทยเนี่ยมีทองอยู่ในติดอันดับโลกอันดับ7ของโลกนะครับอันดับ1คืออินเดีย
ครับ
อันดับ2คือจีนนะครับ
ครับแล้วเราก็มีสุภาษิตไทยเกี่ยวกับทองมากมาย
ไทย ครับครับ
เรือล่มในหนองทองจะไปไหนหรือพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง
นิ่งเสีย ผมก็ขออนุญาต เล่าให้ฟังนิดหนึ่งคือ ถึงเดือน5 นะครับคือสิ้นวันที่31พฤษภาคม5เดือนมาเนี่ย
ครับ ครับ5 เดือนแรกของปีนี้
เรา ปล่อยสินเชื่อทองไปแล้วเนี่ยนะฮะ 3,000 ล้าน
3,000 ล้านเยอะหรือน้อย
ถ้าเทียบกับปีที่แล้วทั้งปีนะฮะ 2,000 ล้านเอง
5 เดือนแรกของปีนี้เท่ากับที่ปล่อยสินเชื่อเกี่ยวกับทองปีที่แล้วทั้งปีโอ้โหทำไมฮอตขนาดนี้
ครับ ทั้งปี เพราะน้ำท่วมครับเงินเฟ้อ เงินทองไม่พอใช้ ก็ทุกคนก็เอาทองมาแลกกับเงิน
ครับ
แล้วบัญชีหนึ่งของผมที่กู้เนี่ยนะ120,000 บาท นะครับต่อคนก็ประมาณ 300,000 ถึง 400,000 บาท
เฉลี่ยสินเชื่อจำนำทอง
ใช่ครับ